คนเราในปัจจุบันเร่งรีบกับการทำงานจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ดังนั้นจึงต้องการตัวช่วยใช่ไหมคะ วันนี้น้องอิงอิงมียาสมุนไพรดีๆมานำเสนอค่ะ ถ้าต้องการดูแลร่างกาย นึกถึงยาแคปซูลสมุนไพรตรา ND สิคะ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า อย่าลืมโทรมาหาน้องอิงอิงนะคะ เพราะน้องอิงอิงมั่นใจ ยาแคปซูลสมุนไพรตรา ND ค่ะ